ขอบคุณเมเจอร์กิฟต์ค่ะ
น่ารักมากนะจ๊ะอ่ะมาเก็บตกกันจริงๆแล้ว
ค่ะ มาเลย
ไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำ MV เหวี่ยงก็รักของ Gun เดอะสตาร์
เออ นี่ไง นี่ไง มีคนหลายคนรออยู
อ่ะปาไปดูเลยนะคะ
่
โอ้ยต้องบอกเลยว่าน่ารักมาก เขาไปถ่ายทำกันที่
ค่ะ
Crystal Design Center เลียบทางด่วนรามอินทรานะจ๊ะ
อ่าฮะ
โอ้ยนางเอกนี่นะหืมน้องพรีม
ชื่อน้องพรีมเหรอจ๊ะนางเอกเหรอจ๊ะ
น้องพรีมน่ารักพรีมจริงๆ อยากจะให้แบบ
เออ
เธอดูดีเวลามอง
อืมเดี๋ยวดูเถอะนะ
เออหน้าตาน่าเอ็นดู
น่ารักมาก
นี่สรุปแล้วคือในใน MV นี่ใครเหวี่ยงใคร พี่การเหวี่ยงหรือว่าน้องพรีมเหวี่ยง
อ่ะจริงๆต้องเป็นน้องพรีมเหวี่ยงนะจ๊ะ
เออ
แต่ดูเหมือนคล้ายกับเป็นกัน
แต่ดู ดูเหมือนพี่การจะเหวี่ยงเหวี่ยง
มีการเต้นแล้วก็เป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานแล้วก็เป็นการเรียกว่าเป็นการเต้นแบบจริงๆจังๆครั้งแรกของกันด้วยครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่เป็นการซ้อมเต้นอยู่ครับผม เต้นหมู่มวลครับจะเป็นการเต้นแบบเหมือนกับท่าเหวี่ยงคือเวลาเวลาที่ผู้หญิงเหวี่ยงเรามาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเหวี่ยงกลับผู้หญิงเบาๆนะครับถือว่าเป็นเป็นท่าแบบว่าเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาประมาณนี้ครับ ชื่อเพลงว่าเหวี่ยงก็รักครับเป็นเป็นเพลงที่เอ่ออารมณ์ประมาณว่า คือคือในเพลงเนี่ยคนที่เรารักอาจจะมีอารมณ์แบบว่าบางทีเราขี้หึงเราบ้างเวลาที่เราไปมองคนนู้นคนนี้หรือว่า หรือว่าเวลาที่เราเจ้าชู้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าด้วยความที่เวลาที่แฟนเราเนี่ยเวลาเวลาเขาเหวี่ยงเวลาเขาหึงเนี่ยแล้วเขาน่ารักดีนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นมุมที่น่ารักดีนะแล้วก็ยังไงเขายังรักเราอยู่
เป็นไงยากไหมต้องเต้นด้วยอะไรอย่างงี้
ยากครับยากครับทั้งเอ่อในเรื่องของอารมณ์ต่างๆ ด้วยในเส้นเรื่องด้วย ซึ่งมีมีการแบบว่างอนกันไปงอนกันมา ซึ่งต้องเล่นแบบโอเวอร์นิดๆครับโอเวอร์นิดซึ่งการจะติดแบบดราม่ามาจากจากละครต่างๆด้วย แล้วก็แล้วก็ต้องมาปรับกันเยอะพอสมควรครับในในในการเอ่อถ่ายมิวสิกวิดีโอนี้ครับ
จะเหวียงก็รักรักเธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน
นี่เป็นท่าเต้นที่เขาบอกว่าเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมานี่นะฮะ
อ่า นี่นี่นี่เหวี่ยงมาแล้วเหวี่ยงมาเหวี่ยงปุ๊บเหวี่ยงปุ๊บปุ๊บนี
คือแมตช์นั้นนี่น้องกันโดนผมฟาดหน้าไป
่ ใช่
เจ็บชาเลยเหมือนกัน
ตรงตอนเหวี่ยงอะนะ
เอ
อ่า
อ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ นี่
นี่
นี่ไง นี่ไงท่าท่าเด็ดๆของน้องกันก็ยังมีอยู
น่ี่ยังมีอยู่
แต่เต้นแต่เต้นกับผู้หญิงก็อาจจะไม่ได้มากอะไรอย่างนี้
เบา
เดี๋ยวมันจะดูไม่งาม
ๆอ่าเหวี่ยงมากดูไม่งาม
อย่างนี้ไงก็เล็กๆเบาๆน่ารัก
นะอ่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันได้แล้วก็สำหรับการดาวน์โหลดนะคะ ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ กดดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นั่นเองเหวี่ยงก็รัก
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตของน้องกัน
ถูกต้องต่อกันเลยที่คอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันนะคะคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกในชีวิตของน้องกันนะจ๊ะ เป็นคอนเสิร์ตวาไรตี้แบบไม่จำกัดความสุขนั่นเอง เพิ่มรอบ ยี่สิบห้า กันยายนพารากอนฮอลล์นะคะ บอกคุณผู้ชมเลยว่าตอนนี้บัตรแทบที่จะหาไม่มีแล้ว
นะคะ
ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ รีบจองเดี๋ยวนี้เลย
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ
น้อยนิดมากนะจ๊ะ